ไปค่ะ เมื่อวานลงของวันนี้ส่งของไปเลยไปเลย วันนี้นะจ๊ะ ไม่ใช่สามสิบบ้านหรอวันนี้
สามสิบกว่ากว่า
สามสิบจ้าสามสิบกว่าๆด้วย
เออ
เออหนักนะคุณยาย
คุณยายยกแต่อันนั้นน่ะ
ไปจ้าส่งของกัน ของลงเมื่อวานนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็แพ็คหมดไปเยอะเลยนะคะ สั่งยกม้วนนะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนะคะ ได้ส่วนลดม้วนละ สามสิบ บาทนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง หก ได้เลยนะคะ ส่วนลดม้วนละ สามสิบ บาท เฉพาะยกม้วนเท่านั้นนะคะ ส่วนลดม้วนละเสมสามสิบ บาทเลยนะคะ หนึ่งม้วนมี สอง กิโลค่ะ ถ้าใครสนใจโทรมาถามก่อนได้นะคะ นี่เราก็จะส่งของแบบนี้ให้ทุกวันนะคะ นี่เลย ไปไป อันนี้ก็ เที่ยงนะคะ เที่ยงแล้ว ไปส่งของกัน เอาแล้ว
เอาขวดอะไรเอากล่องไหนไป
เอากล่องไปด้วย
กล่องเล็กๆ เล็กๆเลย
เอาสกอตเทป
กล่องนี่
สองเอหรือ
ศูนย์ สี่
หรือสี่
โอ้โห สองกล่องนี่เบ้อเร่อเลย
เบอร์เริ่มเลย จะเป็นอุปกรณ์ก็มีมากมายนะคะ สั่งเฉพาะอุปกรณ์ค่าขนส่งก็แค่ สามสิบ บาทเองนะคะ นี่อุปกรณ์มีมากมายเลย วันนี้จะพาไปส่งของกัน สำหรับเส้นพลาสติกของเราก็ยังเหลืออีกหลายสีนะคะ แต่สามเลนนะคะ สามเลนกับพิมพ์ลาย ตอนนี้ค่อนข้างที่จะแบบหมดแล้วนะคะ ม้วนสองกิโลก็เหลือไม่เยอะนะคะ เหลือไม่กี่สีนะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาสอบถามกันได้นะคะ นี่ สีอื่นๆก็ยังเหลือกันอยู่นะคะ นี่ สั่งยกม้วน ม้วนสองกิโลนะคะ ได้ส่วนลดม้วนละสามสิบบาทเลยนะคะ เส้นหกมิลก็มีนะทุกคน อุปกรณ์อย่างอื่นก็มีนะคะ ขนติดตุ๊ก ขนติดกระเป๋า หรือว่าจะเป็น ตุ๊กตาติดกระเป๋าอย่างนี้ก็มีนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นแบบเส้นที่เราตัดแล้วเราเหลือนะคะ ก็จะรกๆหน่อย ดูสบายตาบ้างก็ นี่เลย ด้านในก็มีนะคะ ก็จะแบ่งไว้เป็นชั้นๆนะคะ ไปทุกคนไปส่งของกัน จ้า มาถึงขนส่งแล้วนะจ้า พามาส่งของจ้าวันนี้ นี่นี่นี่ เจ เอ็น ที เราก็จะมาส่งอยู่ที่ปั๊มปตท เพราะว่าเขาตั้งอยู่ที่ในปั๊มปตท ก็จะถอยเข้าเพราะว่าของเยอะ วันนี้ คนพามาก็คือ พี่สาวกับพี่ชาย พามา ไปจ้าไปจ้าส่งของกัน อืม เต็มรถเลย วันนี้เต็มรถเลย นี่ แล้ว เราก็จะมายืนดูเขาขนของกัน <laughs> วันนี้ให้พี่ชาพี่ชายกับพี่สาวพี่พี่เขยกับพี่สาว เป็นคนขนของ อืม ส่งทุกวันนะจ๊ะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่น ถ้าใครสนใจก็รีบทักมาเลยนะคะ แอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ตามที่ให้ไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลย ใครที่เข้ามาชมแค่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะ เหลือเยอะเลย ก็จะมีตะกร้าด้วยนะคะ ก็จะมีตะกร้าวันนี้เป็นตะกร้าเป็นเส้นเล็ก นี่ ที่ติดระวังแตกตัวนี้ก็จะเป็นตะกร้านะคะ ที่เหลือก็จะเป็นเส้นพลาสติกกับอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ขนฟุ้งฟิ้งอะไรต่างๆอ๋อยลืม ลืมไปแวะแฟดเห็นไหม ไปเอาขน
อ๋อเอา
ขนฟุ้งฟิ้ง ใช่
เอาเธอเธอบอกอยู่เจจี
ขนอยู่ที่แฟด
อ๋อเหรอ
ใช่
หรือจะส่งพรุ่งนี้
ก็คงจะเป็นอย่างนั้น หรือจะแกะแล้วก็ส่งที่นั่นเลยก็ได้ไม่เป็นไร
อืม
ลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งเขารอขน ขนฟุ้งฟิ้ง แต่ขนฟุ้งฟิ้งยังไม่เข้าบ้าน เขาจะไปส่งช่วงบ่าย แต่ทีนี้ก็ เลยลืม อืม จ้า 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 คนที่อยู่ข้างในไม่ต้องออกนะ อยู่ในนั้นแหละ นี่เจ้าใหญ่สมพานไปแล้ว อันนี้ของป้ามาลัยนะจ๊ะ ป้ามาลัย อันนี้ของคุณอะไรเนี่ย สุดารักษ์ อันนี้ทันชนกโกสินทร์นะคะ ตัวนี้ นี่เยอะเลย เยอะเลย ของเราทั้งนั้นเลย กองเริ่มเทิมวันนี้ ไปดูกัน ไปดูกัน นี่ ของเราทั้งหมดเลยปังๆมาก ไปแล้วนะคะ ส่งของเสร็จแล้ว ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ วันนี้จะไปเที่ยวตลาดกัน จ้า มาถึงขนส่งแล้วนะจ้า พามาส่งของจ้าวันนี้ นี่นี่นี่ เจ เอ็น ที เราก็จะมาส่งอยู่ที่ปั๊มปตท เพราะว่าเขาตั้งอยู่ที่ในปั๊มปตท ก็จะถอยเข้าเพราะว่าของเยอะ วันนี้คนพามาก็คือพี่สาวกับพี่ชาย พามา นี่ ไปจ้า ไปจ้า ส่งของกัน นี่ เต็มรถเลย วันนี้เต็มรถเลย นี่ แล้ว เราก็จะมายืนดูเขาขนของกัน <laughs> วันนี้ให้พี่ชะพี่ชายกับพี่สาว พี่พี่เขยกับพี่สาว เป็นคนขนของ อืม ส่งทุกวันนะจ๊ะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่น ถ้าใครสนใจก็รีบทักมาเลยนะคะ แอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ตามที่ให้ไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลย ใครที่เข้ามาชมแค่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะ เหลือเยอะเลย ก็จะมีตะกร้าด้วยนะคะ ก็จะมีตะกร้าวันนี้เป็นตะกร้าเป็นเส้นเล็ก นี่ ที่ติดระวังแตกตัวนี้ก็จะเป็นตะกร้านะคะ ที่เหลือก็จะเป็นเส้นพลาสติกกับอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ขนฟุ้งฟิ้งอะไรต่างๆอ๋อยลืม ลืมไปแวะแฟดเห็นไหม ไปเอาขน
อ๋อเอา
ขนฟุ้งฟิ้ง ใช่
เอาเธอเธอบอกอยู่เจนที
ขนอยู่ที่แฟด
อ๋อเหรอ
ใช่
หรือจะส่งพรุ่งนี้
ก็คงจะเป็นอย่างนั้น หรือจะแกะแล้วก็ส่งที่นั่นเลยก็ได้ไม่เป็นไร ลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งเขารอขน ขนฟุ้งฟิ้งแต่ขนฟุ้งฟิ้งยังไม่เข้าบ้านเขาจะไปส่งช่วงบ่ายแต่ทีนี้ก็ เลยลืม อืม จ้า จ้าจ้าคนที่อยู่ข้างในไม่ต้องออกนะอยู่ในนั้นแหละ นี่เจ้าใหญ่สมพานไปแล้ว อันนี้ของป้ามาลัยนะจ๊ะป้ามาลัย อันนี้ของคุณอะไรเนี่ย สุดารักษ์ อันนี้ทันชนกโกศินนะคะตัวนี้ นี่เยอะเลยเยอะเลย ของเราทั้งนั้นเลยกองเริ่มเทิมวันนี้ ไปดูกันไปดูกัน นี่ ของเราทั้งหมดเลยปังๆมาก ไปแล้วนะคะส่งของเสร็จแล้วยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะไปแล้วค่ะวันนี้จะไปเที่ยวตลาดกัน